การชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 เทศบาลตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี วิสัยทัศน์ ผังเมืองเป็นระเบียบ เพียบพร้อมด้วยสาธารณูปโภค โรคภัยไข้เจ็บลดน้อยลง ส่งผลถึงสุขภาพชีวิตที่ดี มีคุณธรรมนำการศึกษา พัฒนาก้าวไกล พันธกิจ 5 ด้าน ดังนี้ 1 ด้านการศึกษา 2 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 3 ด้านสังคม 4 ด้านสิ่งแวดล้อม 5 ด้านการบริหารจัดการ ยุทธศาสตร์การพัฒนา 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 2 ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ 3 ด้านสังคมแห่งการเรียนรู้ 4 ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อม 5 ด้านการพัฒนาการบริหาร แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจัดบริการสาธารณะเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถบริหารจัดการสาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ขอรับเงินจัดสรรจำนวน 36,976,700 บาท แผนการดำเนินงานปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ที่สำคัญและผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับ ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ แนวทางที่ 1 การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา งบประมาณ 14,150,900 บาท แนวทางที่ 2 การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม งบประมาณ 9,442,000 บาท แนวทางที่ 3 การจัดบริการสาธารณะด้านบริหารจัดการ งบประมาณ 8,028,800 บาท แนวทางที่ 4 การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ได้รับจัดสรร 2 โครงการ งบประมาณ 5,355,000 บาท ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ได้รับเงินจัดสรรจำนวน 35,214,000 บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน 31,907,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 90.61% จำนวนบุคลากรของเทศบาลตำบลโนนสะอาดจำนวน 99 อัตรา เทศบาลตำบลโนนสะอาดขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ